จอบ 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 เดี๋ยวทองขาวก็ออกมาข้างนอกแล้ว ตอนนี้ให้น้องอยู่ในนี้ก่อนค่ะ เก่งแต่กับผู้น้อยกว่าเพิ่น หมูเอ้ยหมู โดว่าอย่าเด้ อย่าเฮ็ดน้องเด้ โดว่าอย่าเฮ็ดน้องเด้ โดว่าอย่าเฮ็ดน้องนะ พอแล้ว พอแล้ว ทองขาวตื่นเบิด มา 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 พร้อมบวก พร้อมบวก อาบังว่า วาย วาย มา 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 มัน อย่าสิไปเก่งกับเด็กน้อย <coughs> มา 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 มาลูกมา น้ำหมู ถามแม่อยู่นี่มา ดีนะนี่ เมื่อวานซื้อตับกับอกไว้เผื่อ เนี่ย วันนี้รถกับข้าวไม่มาเลย เห็นไหม รถกับข้าวบ่มาเลย ไม่งั้นอดแน่ๆ เลย เด็กๆ อย่าไปเฮ็ดน้องลูก มา มา ขึ้นมา มา มา หมู ขึ้นมา ขึ้นมาพี้ลูก มีลมแต่เช้าค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เอ้ยลูก เดี๋ยวแม่ถ่ายปลาให้ FC ดูดีกว่า สวยๆ ค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เบิ่ง ตัวใหญ่เลยค่ะ บ่ได้น้อยเด้เนี่ย เราเห็นแค่หลัง แค่หลังเขา ก็ล่อตัวเราทำเป็นลมแต่ยามมื้อเช้าล่ะค่ะ ตอนสายๆก็ร้อนจนบ่มีหม้องสิอยู่ อยากเจอนะคะ อยากเจอ อยากพ้อฝน อยากเห็นฝนนะคะ ฝน อยากให้ฝนตก ถ้าฝนตกแล้วก็คือสิชุ่มสิเย็นค่ะ แล้วก็หญ้าก็สิโปร่งเนาะ วัวควายก็จะมีหญ้ากินนะคะ อันนี้หลังบ้านหมู หลังบ้านหมูเบิ่งติล่ะ มีบักม่วงเด้อ หลังบ้านบักหมูมีบักม่วงเด้ เอามือเด็ดเอาได้เลย แต่ไม่อะ ปล่อยให้สวยงาม <coughs> หลังบ้านหมู ฮ้อนบ่ฮ้อนก็มื้อคืนเปิดหม้องนี้นอนค่ะ เปิดประทุนนอนเลย เปิดประทุนนอนเลย <coughs> ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง อยู่ทุ่งนาแล้วก็มีแดด โอ้ มื้อคืนนี่เดือนหงายค่ะ เดือนหงาย เดือนแจ้ง เดือนแจ้งอีกต่างหาก หมูน้อยดุกดิก หมูน้อยดุกดิก อย่าดื้อเด้อลูก บรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่ง บ่ให้แล้วมุมนี้กลับมามุมนี้อีก ก็ที่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็สิมีเสียงตามสายของอีกหมู่บ้าน ดังมาก็เป็นมนต์เสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะคะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาติดตามช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณ FC ที่พูดน่ารักตลอดเลยว่า เบิ่งค่ะ ติดตามทุกคลิป ดูทุกคลิป โอ้โห ให้กำลังใจทุกคลิป ไม่ข้ามโฆษณาเนี่ย น่ารักมากๆเลยนะคะ ป้านางขอบคุณหลายๆนะคะ เราก็จะมีค่าขนมค่าอาหารต่างๆไว้ให้เด็กๆ ทุกอย่างเป็นทุกอย่าง FC ที่ติดตามตลอด FC สิรู้ว่าเราเฮ็ดอิหยังกันนะคะ ทำอะไรกันอยู่ทีมหลังบ้าน คือใครเป็นไผมีไผแหน่จั่งซี้นะ FC ที่เข้ามาใหม่ เบิ่งคลิปย้อนหลังก็สิรู้นะว่า พวกเราเป็นไผจั่งซี้ <laughs> ก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็สิบ่มี อิหยังหวือหวาให้เบิ่ง มีแต่เรื่องราวประมาณเนี้ย ภาพเดิมๆ จุดเดิมๆ แต่ถ้ามีโอกาสไปข้างนอกก็จะลงคลิปให้ดูค่ะ ลงคลิปให้เบิ่งตลอด ขอให้ติดตามกันตลอดนะคะ FC ติดตามกันตลอด ให้กำลังใจกันไปตลอดนะคะ เราให้ดูแค่ตอนเช้า 6 โมงกว่าๆ ก็จะประมาณนี้ คิดเบิ่งตอนเที่ยงสิส่ำใด ร้อนหลาย ร้อนหลายค่ะ ร้อน ร้อน 40 กว่าองศานี่ ต่อไปต้องร้อนกว่านี้อยู่แล้วค่ะ โลกร้อน ก็เตรียมตัวรับ มนุษย์เตรียมตัวรับผลของการกระทำ เราทำร้ายธรรมชาติกันเยอะ โดยไม่รู้ตัว ความสะดวกสบายต่างๆ มันก็ต้องแลกแบบนี้ค่ะ แลกแบบนี้ ลูกหลานเราสิต้องได้อยู่กับอากาศที่ร้อนกว่านี้หลายค่ะ โลกเปลี่ยนไปแล้ว ลูกหลานเราสิได้พบได้เจอความร้อน สูงขึ้นจั่งซี้นะคะ อุณหภูมิสูงขึ้น กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำค่ะ เป็นกำลังใจทีมหลังบ้านก็คือไม่ข้ามโฆษณานะคะ FC เบิ่งแยงกันไป ดูแลกันไปค่ะ ป้านางสังเกตว่า เวลาทีมรถตู้อยู่บ้าน บ่ว่าสิเป็นอิหล่า บ่ว่าสิเป็นพ่อเอก แม่น้อย ป้าวันจั่งซี้นะ เป็นช่วงเวลาที่พวกเขา มันแค่วันสองวันนะ แต่ดูพวกเขามีความสุข มีความสุขการใช้ชีวิต มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่แบบ เพิ่นต้องเก็บเกี่ยวความสุขเต็มที่ให้เจ้าของนะคะ <coughs> ความสุขคืออยู่เฮือนเจ้าของอะ อยู่จั่งใดก็อยู่ม่วน สบายใจ ปลอดภัยที่สุดนะคะ อยากทำอะไรก็ทำ ไม่ต้องมีระเบียบแบบแผนมากนะคะ การอยู่บ้านใช้ชีวิต ในแบบที่เคยใช้นะคะ